สวัสดีครับอาจารย์พี่ตอย
สวัสดีครับครูเปา
ครับผมวันนี้ผมอยากจะให้อาจารย์พี่ตอยนะครับช่วยแนะนำรายละเอียดห้องซิกของเราหน่อยครับพี่ปกติแล้วอาจารย์พี่ตอยเทรดอะไรเป็นหลักครับในห้องแล้วก็ใช้กลยุทธ์อะไรในการเทรดครับ
ตอนนี้ก็ในห้องซิกนะครับ เราจะเทรดทองคำเป็นหลักนะครับ แต่ว่าในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยครูตอยก็จะเพิ่มเรื่องของบิตคอยเข้าไปด้วย นะครับ ส่วนเรื่องของเทคนิคเนี่ย เทคนิคจะใช้เป็นการเทรดแบบ trend following นะครับ หรือการเทรดตามเทรนเนี่ยก็จะมีทั้ง เป็น day trade หรือจบในวันนะครับ แล้วก็ที่ประกาศไว้คือหลังปีใหม่เนี่ยจะเพิ่ม swing trade เข้าไปด้วยสำหรับ ตัวของการเทรดให้มันมีระยะเวลาที่ยาวนานขึ้น ก็จะมีครบเครื่องทั้งเทรดสั้นเทรดยาวครับ แล้วก็ใช้การเทรดตามเทรนเป็นหลักครับผม
อืมโอเคครับผมก็เป็นกลยุทธ์ที่ชัดเจนเลยนะครับแล้วแน่นอนนะครับบอกกับคุณผู้ชมแบบนี้เลยว่าอาจารย์ตอยเนี่ยเป็นคนที่เทรดอ่าเขาเรียกว่าเป็นคนที่ตื่นเช้ามากนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่เช้าเลยหกโมงเจ็ดโมงเช้านี่จะมีแผนมาให้กับนักลงทุนเลยครับดังนั้นใครที่สนใจนะครับก็เดี๋ยวลองดูรายละเอียดนะครับเบื้องต้นตรงนี้แล้วก็ช่องทางการชำระเงินเนี่ยก็จะอยู่หลังจากนี้นะครับส่งสลิปที่ Line JJGOLDSIGNAL สาม ได้เลยนะครับขอบพระคุณนักลงทุนอย่างมากเลยแล้วก็ขอบคุณอาจารย์ตอยด้วยนะครับสวัสดีครับ
โอเคครับผม สวัสดีครับ
มาถึงกันที่ห้องซิกของอาจารย์ตอยกันบ้างนะครับ เป็นห้องซิกที่มีสมาชิกสูงที่สุดเลยครับในบรรดาโค้ชทุกคนครับก็ไม่แน่ใจว่าเขาติดใจอะไรอาจารย์ตอยนะครับ อาจจะเป็นเพราะสไตล์การเทรดแล้วก็ความที่มีวินัยของอาจารย์ตอยก็เป็นได้ครับ มาดูรายละเอียดกัน ห้องซิกที่นักลงทุนจะได้เข้าหลังจากชำระค่าบริการแล้วนะครับ จะมีทั้งหมด สอง กลุ่มไลน์ด้วยกัน โดยจะมีห้องเงียบและห้องคุยได้ ห้องเงียบนี้จะเหมาะสำหรับพนักงานประจำนะครับที่ไม่อยากจะให้ใครมาคุยเลยไลน์มันแจ้งเตือนตลอดทั้งวัน สามารถเปิดแจ้งเตือนในห้องเงียบเอาไว้ได้นะครับ แล้วก็อีกห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องคุยได้ ซึ่งสมาชิกจะคุยกันตลอดทั้งวันเลยนักลงทุนก็ปิดการแจ้งเตือนเอาไว้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในทุกเช้าผมเองจะทำหน้าที่ส่งแนวรับแนวต้านให้กับนักลงทุนแบบนี้ครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ผมจะส่งแค่แนวรับแนวต้านนะครับ นี่ไม่ใช่สัญญาณนะ เพราะว่าสัญญาณนั้นต้องรอให้อาจารย์ตอย เป็นคนส่งให้กับนักลงทุนครับ และอาจารย์ตอยนี่เป็นคนตื่นเช้ามากครับ บางวันที่ตื่นเช้ากว่าผมอีก เพราะฉะนั้นห้องนี้สัญญาณเนี่ยจะมาเช้าที่สุดเลยครับกว่าใครเพื่อนเลย แล้วแผนการที่มีความชัดเจนนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าครับ อาจารย์ตอยจะให้มาแบบนี้เลยนะทุกครับ แผนการในทุกๆเช้า จะมีบอกว่าให้เราตั้ง buy stop ตรงไหนนะ และก็ให้เราตั้งในส่วนของตัว buy limit ตรงไหน sell stop sell limit มีหมดครับ แล้วก็จะมี ที พี ให้เลือกเลย หนึ่ง สอง สาม สี่สำหรับบางคนที่งงว่าทำไม ที พี เยอะจังเลยครับ มันก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของแต่ละคนครับ บางคนออกหลอตใหญ่เทรดเอาแบบกำไรสั้นๆนะแป๊บเดียวผมเก็บเลย แต่บางคนเทรดหลอตน้อยๆก็อยากจะได้ผลกำไรเป็นกอบเป็นกำหน่อยก็สามารถ run ได้ ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ตอยจะคอยอัปเดตให้กับนักลงทุนครับ อย่างภาพที่ติ๊กเนี่ยครับเห็นไหมฮะมีการติ๊กสีเขียวแปลว่าอะไร ตรงนี้ ที พี ไปแล้วนะครับ ผ่านจุดทำกำไรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถามว่าเคยโดน เอส แอล ไหมฮะโอ้โห ทุกคนครับ เวลามีใครถามแบบนี้ก็ต้องตอบด้วยความจริงใจนะครับว่ามีเป็นเรื่องปกติครับมีทุกห้องแม้กระทั่งตัวของผมเองที่พูดอยู่ณขณะนี้บางครั้งกระโดด เอส แอล ด้วยเช่นเดียวกัน ดังไงก็ตามครับนักทุนก็ลองพิจารณากันดูนะ ว่าอยากจะเข้ามาเป็นสมาชิกของครูตอยไหม ถ้าใครสนใจนะครับหรือว่าตัดสินใจได้สแกน คิว อาร์ Code มาเลยนะถูกครับนี่ที่บริเวณกรอบด้านข้างตรงนี้เห็นไหมฮะ คิว อาร์ Code พร้อมเพย์ราคา สามพัน บาทครับได้อยู่กับอาจารย์ตอย หนึ่งร้อยยี่สิบ วันก็คือ แปดสิบ วัน แถม สี่สิบ วันครับไม่นับรวมวันเสาร์อาทิตย์ แล้วนอกจากนี้นักทุนจะได้รับคอร์สเรียนการตีฟิโบฉบับของอาจารย์ตอยด้วยเป็นไฟล์ Google Drive สามารถดูได้เลย หลังจากที่ผมส่งลิงก์ให้แล้วก็บันทึกเก็บไว้ได้นะครับ แล้วก็ส่งสลิปไปที่ Line JJGoldSignal สาม นะ อย่าลืมใส่เลข สาม ด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะกลายไปเป็นห้องของอาจารย์ท่านอื่นครับ ฝากกับนักทุนไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ